ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มานั่งรอพี่ๆแม่บ้านเขาทำความสะอาดนะทุกคนเบลก็พาเด็กๆออกมานั่งรอข้างนอกที่ใต้ต้นมะพร้าวเนาะก็เอาเสื่อมาปูแล้วก็ถือโอกาสมานั่งเล่นชิวๆไปเลย บรรยากาศก็คือเบ้ยว่ามันอยู่ในเตาอบจ้าฮ้อนแฮง แต่ก็นั่งรอไงทุกคนก็นั่งรอพี่ๆเขาทำแป๊บเดียวเลยเราก็นั่งรออยู่นี้วันนี้ใส่ชุดสีเขียวนะจ๊ะสีเขียวเหนียวซับตาออเดอร์เฮงๆปังๆขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูไปดูมาก็เหมือนนางตานีเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แทบจะสิงเข้าไปในต้นไม้แล้วว่าพี่มาตี้จ้าน้องพาลูกมารอพี่ที่ใต้ต้นมะพร้าวทุกวันเลยเพื่อแล้ว <laughs> เมื่อคืนนี้ก็นั่งแพ็คของจนดึกดื่นเลยทุกคน แล้วตอนเช้าเบลก็เอาไปส่งพอกลับมาก็ซื้อกับคงกับข้าวมาฝากแม่ฝากลูกด้วยเนาะกลับมาก็เห็นแต่พี่ๆแม่บ้านเขามาทำความสะอาดเบลก็เลยมานั่งรออยู่ข้างนอกนะทุกคนพาเด็กๆออกมานั่งรออยู่ข้างนอกนั่งเล่นอยู่ข้างนอก ว่ากิจกรรมไม่มีก็มีอยู่นะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็จะไปซักผ้าแล้วก็ไปซื้อขนมปังให้ลูกด้วยขนมปังเนี่ยตอนเช้าก็ต้องกินทุกวันก็หมดแล้วเราก็ต้องไปซื้อให้ลูกทุกวันถ้าเป็นอยู่อิหร่านก็คือจะเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านในการซื้อขนมปังเพราะว่านางจะออกไปทำงานแล้วก็ซื้อขนมปังกลับมาด้วยขนมปังที่อิหร่านก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกเนาะแต่ที่นี่เบลก็ซื้อแค่ฟาร์มเฮาส์มันจะเป็นเหมือนขนมปังแผ่นสี่เหลี่ยมนั่นแหละก็กินแบบนั้นแหละทุกเช้าที่บ้านเราไม่มีขนมปังให้เลือกมากมายเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ทำแป้งอ่าสาลีอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนแต่ที่อิหร่านเขาเขาจะมีการปลูกข้าวสาลีก็จะเน้นแป้งเป็นหลักก็จะทำพวกแป้งเป็นหลักแต่ถ้าเป็นพวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพื้นที่จำกัดในการทำแล้วใช้เวลานานในการทำแล้วข้าวก็ราคาแพงด้วยถ้าเป็นนำข้าวนำเข้าของอินโดอินเดียข้าวอิหร่านที่อิหร่านนะทุกคนก็คือแพงมากเพราะว่ามันทำยากทำยากมากแต่ถ้าเป็นข้าวที่นำเข้าจากอินเดียหรือว่าประเทศไทยอย่างเงี้ยจะราคาต่างต่างกันกับของอิหร่านอิหร่านจะสูงกว่าถ้านำเข้าจากต่างประเทศก็จะไม่ค่อยแพงแล้วก็สามารถจับต้องได้ถ้าเป็นของอิหร่านโอ้ยกินลงไปนี่ไปเข้าห้องน้ำออกเพราะอยากหอบขี้ใส่ถุงพุ่นละ <laughs> มันก็แบบว่ามันแพงเกินอ่ะทุกคนเบลไม่ค่อยกินนะเบลอยู่ประเทศอิหร่านก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่กินข้าวอิหร่านนานๆทีเราไปซื้อกับข้าวที่แบบว่าร้านขายอาหารใช่ไหมเขาก็จะเอาข้าวอิหร่านมาขายก็คือเขาขายของอ่ะ เขาก็ต้องเอาอย่างดี บางทีบางร้านก็เอาแค่ข้าวอินเดีย บางร้านถ้าเป็นร้านอาหารหรูๆเนี่ยเขาก็จะเอาข้าวอิหร่านจริงๆมาขายมันจะอร่อยมากเลยนะทุกคน แล้วก็ต้องเป็นคนที่ทำกับข้าวหุงเป็น ถ้าใครหุงข้าวอิหร่านเป็นก็คือแบบว้าว มันจะเลิศเลอมาก มันอร่อยมาก ถ้าใครได้ไปเที่ยวอิหร่านก็คือว้าว จะติดใจเลยล่ะ อาหารอิหร่านมันจะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแน่นอน มันอร่อยค่ะบอกเลย ช่วงบ่ายวันนี้เบลก็จะต้มชาให้แม่กินนะทุกคน พ่อบ้านส่งหญ้าหรั่นมา หญ้าหรั่นนี่ใส่ได้ทั้งกับข้าว เป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติสีเหลืองก็ได้ ทำเป็นชาแบบนี้ก็ได้ เบลเคยได้ยินเพื่อนพูดนะทุกคน เพื่อนเบลที่ไปบ้านพี่เอนะวันนั้นแหละ พี่เขาอะส่งหญ้าหรั่นแบบนี้ไปให้แม่ แล้วแม่กินทุกวันเลยนะทุกคน ใส่แบบนิดนึงอะ สองอันสามอันใส่นิดเดียวน่ะ ใส่แค่นั้นแล้วก็ดื่มทุกวัน แกบอกว่าน้ำตาลที่มันเคยขึ้นน่ะ มันก็คงที่น้ำตาลไม่ขึ้นเลย อันนี้คือเขาพูดกันมานะ เบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขาใส่น้อยกว่านี้แหละ เบลนี่เบลใส่เยอะเกิน เบลเบลหยิบเยอะเกินทุกคน ก็ใส่คือใส่แค่นิดเดียวมันก็ออกสีมากเลยนะทุกคน แล้วเวลาแกะเวลาอะไรเนี่ย ก็คือเราต้องเบาๆมือที่สุดระวังที่สุด เพราะว่ามันกิโลละแพง แล้วกำหนึ่งมันขายแพงมากทุกคนเนี่ยคือเอามาพ่อบ้านส่งมาให้บอกว่าเอามาให้แม่เบลอะกินบำรุงร่างกายด้วยจะได้แข็งแรงมากขึ้นจะได้มีพละกำลังในการอ่าเวลาที่ไปผ่าตัดอ่ะจะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นเออพ่อบ้านก็เลยส่งมาให้หลายอันอยู่ทุกคนแล้วก็ส่งน้ำตาลคริสตัลมาให้เด็กๆด้วยนิดนึงนี่แหละนางบอกว่าเดี๋ยวเบลจะกลับเดี๋ยวถ้าไม่กลับก็คือไม่ส่งไปให้กินเดี๋ยวลูกก็จะท้องอืดเธอก็ต้องได้กลับมาอยู่ดีพูดแล้วนางบังคับเบลทุกคน <laughs> บังคับเฮาคักแล้วก็ส่งมาให้เรานิดเดียวเบลก็เลยเออเอาให้ลูกกินเบลจะเอาน้ำตาลคริสตัลให้ลูกกินตลอดเพราะว่ามันจะแก้ท้องอืดเวลาเด็กๆกินกับข้าวของไทยไม่รู้มันไม่ถูกกับท้องเด็กอ่ะมันจะท้องอืดแล้วอันนาก็กินจะได้อ่าถ่ายง่ายเอ่อมันแบบเข้าห้องน้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยอันนาก็จะแบบเพราะว่าขนมปังอ่ะฟาร์มเฮาส์มันอืดหรือเปล่าไม่รู้แต่อันนาถ่ายท้องยากมากมาอิหร่านอ่ะมามาที่ไทยนะแต่ว่าอยู่อิหร่านก็ก็ถ่ายกันทุกเช้าแต่มาที่นี่ก็คือถ่ายค่อนข้างยากลำบากนิดนึงก็เลยเอาน้ำตาลคริสตัลนี่แหละให้กินทุกวันตอนตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นก็ได้กินได้ตลอดเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมันแก้ท้องอืดนะทุกคนแล้วก็มีช็อกโกแลตที่พ่อบ้านฝากมาด้วยใครสนใจสั่งช็อกโกแลตทักมาหาเบลได้เลยนะมาอุดหนุนเบลหน่อยค่าขนมเนาะทุกคนเหลือเยอะเลยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตเอ่อช็อกโกแลตอ่า dark chocolate แล้วก็จะมีช็อกโกแลตผสม milk นะทุกคนมันก็จะเป็นของอิหร่านเลย Made in Iran พ่อบ้านส่งมาให้ dark chocolate จะไม่ขมมาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คือขมกำลังดีอ่ะมันไม่แบบว่ามันมันไม่ขมมากมันอร่อยกินกับชาเข้าไปเนี่ยเบลก็ทำแบบนี้มาให้แม่กินแล้วก็ให้กินชิมช็อกโกแลตเข้าไปด้วยแม่บอกว่า dark chocolate เอ่อแม่ไม่ค่อยกินเพราะว่ามันขมนิดๆแต่ว่าถ้าใครชอบแบบ dark chocolate ใครที่เคยกิน dark chocolate จะรู้ว่ามันอร่อยเลิศแค่ไหนทุกคนเด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีๆจ้ะกินดีจนท้องปุงท้องป่องพูดละ ว่ามันท้องหาเดียนพุ่นละจ้า อย่าโฟกัสที่พุงนะจ๊ะ โฟกัสที่หน้าพอ หน้าสวยก็จบแล้วไง เออ หุ่นเอาไว้ก่อนนะ มันกอดอุ่น เออ ใครอยากกอดเบลมาเลย <laughs> เบลให้กอดฟรี <laughs> ผัวจะทุบหัวเอาละค่ะ <laughs> แม่บอกว่าหญ้าหรั่นหอมมาก แม่ไม่เคยกินเลยทุกคน แต่เบลก็บอกแม่ว่าหญ้าหรั่นเนี่ยเอาไว้ให้แม่สักกรัมหนึ่งเนาะ แล้วแม่ก็ค่อยหยิบใส่ชาแล้วก็กินตอนเช้าก็ได้ เอาใส่แก้วอย่างเงี้ย บางทีอยากกินกาแฟอีก เบลก็บอกแม่อยู่ว่าห้ามกินกาแฟอีกเด็ดขาด ถ้าอยากจะกินก็กินชาที่เบลเอาไว้ให้ แล้วก็เอาหญ้าหรั่นไว้ให้เนี่ย ก็กินแบบนี้ไป ถ้ากินเอ่อกาแฟมันจะกัดกระดูก มันให้กระดูกพรุนอยู่บ่อยๆ เพราะแกชอบกินกาแฟ คนทำงานนะเนาะ ชอบกินกาแฟไม่รู้เป็นอะไร กินแล้วทีนี้ก็ติดมันก็ทำลายสุขภาพนะทุกคน แต่ว่าหญ้าหรั่นก็คือมันบำรุงสุขภาพ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ถูกกับหญ้าหรั่น มันจะมีโทษก็ได้ หลายคนอาจมีโรคประจำตัวแล้วกันกันก็แล้วแต่คนเนาะ แต่สำหรับเบลก็คือเบลกินตลอดไปอยู่ที่อิหร่านเบลก็เอาใส่ในกับข้าวด้วย แล้วก็เอามาเติมเป็นชาแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นก็เห็นพ่อบ้านทำขนมเค้กนะทุกคนนางก็เอาน้ำอ่าหวานของหญ้าหรั่นนี่มันก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเหมือนน้ำหวานเฮลูบอยเลยนะทุกคน แต่ว่ามันผสมหญ้าหรั่นเข้าไปด้วยมันจะเป็นสีเหลืองๆ เอาไปชงแบบใส่น้ำแบบใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบคลายร้อนไปในตัวพ่อบ้านนางก็ทำกินเบลเห็นนางกินโอ้เฮ็ดอีหยังก็เป็นตาแซ่บไปเบิดจ้านางก็หิวนำ <laughs> เราก็หิวตามผัวดูไปด้วยแล้วก็หิวไปด้วยนะ คือนางก็ทำเค้กบ้างทำแบบว่าชีสบอลบ้างทำพิซซ่าบ้างโอ้ยผู้ท่านนี่ก็อยากนำละจ้าเพราะว่าเราไม่มีห้องครัวทำไง
หญ้าหรั่นนะทุกคนเบลใส่ไปแค่นิดเดียวทุกคนเห็นไหมเบลเติมน้ำประมาณ สามสี่ ครั้งหน่อยเบลนั่งกินอยู่ก็เติมน้ำไปเรื่อยเนาะพอเติมไปสีมันก็ยิ่งออกไปแม่บอกว่ายิ่งเติมสีมันยิ่งออกมาเยอะอุ้ยดีเนาะถ้าของแท้สีมันต้องออกมาเยอะของแท้ต้องมาจากอิหร่านเท่านั้นค่ะเบลว่าจากอิหร่านก็คือมันเป็นอ่าต้นกำเนิดไงทุกคนดินที่อิหร่านมันจะปลูกหญ้าหวานขึ้นแล้วอากงอากาศอย่างเงี้ยหญ้าหวานมันจะชอบแล้วมันก็จะขึ้นแล้วกว่าจะปลูกขึ้นได้เราก็จะเก็บได้เนาะมันก็ใช้เวลานานในการทำแล้วก็มันก็แพงด้วยใช่ไหมล่ะทุกคนมีประโยชน์บำรุงร่างกายนู่นนี่นั่นเออเราก็กินไปให้แม่กินทุกวันทุกวันแกจะได้แข็งแรงเวลาไปผ่าตัดจะได้ฟื้นตัวเร็วๆบ้าเฮ้ยลูกเขยนี่ก็เอาใจแม่ย่าใหญ่เนาะทุกคนเอาใจแม่แม่เมียไม่ใช่แม่ย่าทุกคนแม่ยายเนาะเออแม่ยายเขาเรียกแม่ยายนี่เอาใจกันใหญ่ส่งนู่นส่งนี่มาให้แม่เบลกินโอ้ยนางก็น่ารักอยู่เห็นบ้างก็ได้ <laughs> ถึงจะแบบยุ้งยิงกันบ้างแต่กับเบลนะยุ้งยิงอยู่แต่กับคนอื่นไม่เท่าไหร่กับคนอื่นก็ธรรมดาแต่กับเราก็คืออ้อนแน่อะไรแน่เอากันบอกย่อมฟาดกันแน่เออแบบนี้ <laughs> ดื่มชาดื่มอะไรเสร็จเบลก็กล่อมลูกนอนนะทุกคนเด็กๆนอนหลับแม่ก็คือกินดื่มชาเข้าไปแกบอกว่าแกนอนยากมากเลยนะทุกคนเห็นแต่รับโกนคูดคูด แม่ก็คือนอนหลับแบบว่านอนก่อนเด็กไปเลย เด็กๆก็กินชากินอะไรกินอ่าน้ำตาลคริสตัลไง ก็อิ่มกินคงกินข้าวเสร็จก็นอนนอนหลับพักผ่อนหย่อนใจเนาะนอนหลับเสร็จเบลก็เดินมาเอาผ้ามาปั่นนะทุกคนผ้าก็คือโอ้ถุงบักไงจาหอบมายังหนักเลยเราก็จะมีเครื่องหยอดเหรียญอยู่ใกล้ๆห้องพักแบบนี้นะทุกคนก็สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบที่เบลเคยมาซักนั่นแหละเบลน่ะซื้อผงซักฟอกโอโมมานะทุกคนมันก็จะเป็นผงซักฟอกที่เราใช้กันทุกวันนี่แหละมารอบแรกก็คือใช้ที่บ้านพี่สาวที่ขายส้มตำที่อยู่อีสานก็อ่าก็ธรรมดานะก็ไม่ได้แพ้ไม่อะไรแต่ว่าพอกลับมารอบนี้เบลซักผ้าแล้วน้องอนาขาเป็นผื่นไม่หายเลย ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเกิดจากความร้อนไหมหรือว่าเกิดจากการแพ้น้ำหรือว่าอะไรไหมเบลก็เลยผงซักฟอกเบลว่าเป็นผงเพราะผงซักฟอกไหมหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเพราะว่าอยู่ที่อิหร่านเบลไม่ค่อยใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเพราะมันไม่ค่อยมีแบบหอมๆที่มันถูกใจเบลก็เลยไม่ตัดใจแล้วก็ไม่ใช้ฉีดน้ำหอมเอาแบบนั้นก็เลยไม่ใช้แต่ว่ามานี่เราถูกใจกับดาวนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อมาใช้แล้วพอเราซื้อมาใช้แล้วทีนี้ลูกเราก็เลยเป็นผื่นน้องดินก็เป็นผื่นเหมือนกันนะทุกคนเบลก็เลยโอเคงั้นก็ไปซื้อน้ำยาซักผ้าของเด็กอ่าของดีนี่อ่ะทุกคนเบลก็ซื้อมาเบลก็ซื้อมาซักเนี่ยแหละซักได้สองรอบรู้สึกว่าผื่นที่ขาน้องอนาก็เริ่มลดลงอืมพอไม่ป่วยมันก็จะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นผื่นบ้างนู่นบ้างอะไรบ้างเนาะไม่รู้มันแพ้อะไรเด็กๆอ่ะเนาะทุกคนก็เจอนู่นเจอนี่ก็แพ้บ้างแต่ว่าอยู่ที่อิหร่านนะคะบ่แพ้หยังเลยจ้าโอ้ยแข็งแห้งค่ะแต่พอมานี่เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่โอ้ยใช่กลับอยู่จ้าฉันจะกลับไปอยู่อิหร่านนะฉันจะไปอยู่อิหร่านแต่ฉันเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นเป็นคนอิหร่านแต่ว่าเกิดอยู่ที่เมืองไทยจ้าสิไปอยู่พุ่นละจ้า ลูกก็ไฟบังคับแล้วเหลือเกินแพ้นู่นแพ้นี่ค่ะ ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็จะเดินมาที่โลตัสเพราะว่าจะมาซื้อขนมปังด้วยเอาร่มมาด้วยนะจ๊ะเพราะว่าบางทีเราเดินเดินมาอยู่เทฝนนี่เทลงมาใส่หัวเราเปียกหมดก็มีนะเทมาประมาณสิบนาทีมันก็จากไปแบบไม่มีเยื่อใยเราก็เปียกปอนไปจ้าเบลก็เอาร่มมาด้วยทุกครั้งเวลาที่ออกไปข้างนอกเพราะว่าเราไม่ได้นั่งรถยนต์ทุกคน ตรงนี้เขาก็จะมีบูธที่มาขายอ่าเป็นเต็นท์นะทุกคนขายแบบเสื้อผ้าพวกข้าวของเครื่องใช้ลดราคาเขาบอกงี้นะเบลก็วันก่อนอ่ะเบลเดินมาใช่ไหมเบลก็วาร์ปมาเห็นเสื้อเอ่อเชิ้ตที่พ่อบ้านชอบใส่แล้วมีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งฝากเงินมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องอดินกับน้องอนาแล้วก็ฝากเงินมาซื้อเสื้อให้พ่อบ้านด้วยสองตัวพี่แกบอกว่าซื้อสองตัวนะเบลก็เห็นอยู่ในโลตัสมันราคาแพงไปตอนแรกเบลก็ว่าจะสั่งในเน็ตให้พ่อบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเห็นตรงนี้แหละทุกคนมันราคาก็โอเคอยู่เสื้อที่พ่อบ้านชอบใส่นะนะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตที่นางใส่แล้วแบบโอ้ดูเท่ดูหล่อเออแบบนี้เนี่ยเบลเห็นอยู่มันจะเป็นลวดลายของญี่ปุ่น Japan มีเอ่อมังกรมีเสือมีต้นมะพร้าวอะไรที่นางชอบสีดงสีแดงสีเขียวนี่ต้นมะพร้าวสีขาวนี่ก็สวยนะแต่ว่าเบลโทรหาพ่อบ้านอยู่ตอนที่เบลไปซื้อนะทุกคนเบลก็โทรไปหานางแล้วก็ให้นางดูเองแล้วก็ให้นางเลือกเองแล้วก็บอกพ่อบ้านอยู่ว่าโอ้เสื้อตัวนี้ซื้อไปใส่ดีไหมซื้อไปใส่ที่อิหร่านดีไหมทุกคน <laughs> <laughs> คงจะว่าบิวไม่น้อยค่ะ <laughs> ผัวเบลใจขาดก่อนพอดี โอ้ยจะใส่สุดดีไปเต้นระบำนะจ๊ะ <laughs> บอกเลยว่าไปเข้าน้ำเกลือแน่นอนค่ะ <laughs> นั่นวกเข้าเรื่องนี้อีกแล้ว เดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี ก็จะด่าเบลอีก <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคไม่วกไม่วกเข้าเรื่องนี้แล้ว เราก็จะพูดเรื่องอื่น ไม่โทรไปหาพ่อบ้านแล้วก็ให้นางเลือกเองนางก็เลือกไปสีขาวแล้วก็สีดำแบบลายๆนะนางบอกว่าอันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยนางก็บอกงี้เบลบอกว่าเลือกได้แค่สองตัวนะจ๊ะเพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี ส่งมาแค่สองตัวค่ะนางก็บอกโอเคนางบอกว่าขอขอบคุณมากๆที่ซื้อเสื้อให้นางใส่นะนางบอกว่าขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยครับนางฝากขอบคุณมาแบบนี้นะคะขอบคุณเบลก็ขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆที่รักที่เอ็นดูพ่อบ้านแล้วก็เด็กๆแล้วก็เบลแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องแม่บ้านอิหร่านจากแค่ สองพัน คนติดตามตอนนี้ก็เป็น สองหมื่น เกือบ สามหมื่น แล้วนะทุกคนขอบคุณที่อยู่กับเบลที่รักและเอ็นดูเด็กบ้านๆคนนี้ขอบคุณมากๆเลยบ้านๆแล้วก็บ้าๆบอๆด้วยในแต่ละวัน <laughs> ถึงจะบ้าๆบอๆก็รักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆหมัวหมัว <laughs> เดินเลือกดูของเสร็จแล้วก็ซื้อเสื้อให้พ่อบ้านเรียบร้อยจ่ายเงินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะทุกคนเราก็เดินมาที่โลตัสนี่ขนมปังที่เบลซื้อให้ลูกกินทุกวันนะจ๊ะก็วันละแบบว่าแผ่นสองแผ่นให้กินกับนมจืดนะทุกคนให้น้องอดินอานาก็คือน้องอานาน่ะกินกล้วยตอนเช้ากล้วยกล้วยน้ำว้าเพราะว่าคุณตาอ่าจะซื้อกล้วยมาจากเพราะคุณตาไปตัดยางเห็นเขาขายอยู่ข้างทางก็จะซื้อมาฝากหลานตลอดนะทุกคนสตงสตอเงี้ยพ่อก็ซื้อมาเยอะมากแล้วกล้วยอย่างเงี้ยก็มีให้กินตลอดกล้วยเล็บมือนางบ้างกล้วยน้ำว้าบ้างพ่อก็ซื้อมา แล้วก็อันนาก็จะชอบกินกล้วยมากข้าวเคก็ไม่อยากกินจ้าเห็นกล้วยนั่นก็วิ่งชนเลยค่ะเบลมาซื้อแยมซื้ออะไรด้วยทุกคนเบลไปดูชีสที่มันเป็นสีขาวที่เบลเอามาจากอิหร่านที่เบลถ่ายให้ทุกคนดูอันนั้นก็คือมันหมดไปแล้วแล้วก็ไปเบลไปดูที่โลตัสใกล้ๆบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีมันมีเป็นชีสแบบแผ่นมันกินได้ไหมไม่รู้เหมือนกันมันกินสดๆได้ไหมหรือว่ามันต้องเอาไปทำร้อนๆก่อนให้มันยืดๆก่อนมันถึงจะกินได้อันนี้เบลไม่รู้เบลก็เลยไม่กล้าซื้อให้ลูกกินมันกินดิบๆได้เลยไหมที่มันเป็นแผ่นสีขาวๆที่เขาเอาใส่ในแซนด์วิชน่ะมันต้องเอาไปแบบทำความร้อนด้วยไหมเบลก็ไม่รู้แต่ว่าของอิหร่านมันก็จะมีแบบว่าเป็นชีสที่ว่าเราเอาช้อนตักแล้วก็เอาปาดกับขนมปังได้เลยเบลไปหาที่โลตัสมันไม่มีเบลก็เลยไม่ได้ซื้อมาทุกคนเบลก็เลยให้ลูกกินแยมแบบว่าแยมผลไม้เอาก็ใส่นิดๆหน่อยๆเอาเนาะเพราะว่ามันหวานก็กินกับขนมปังแล้วก็ใส่แบบนมจืดเข้าไปให้น้องอดินกินแบบทุกเช้าน้องจะได้แบบแข็งแรงไงทุกคนให้กินแบบนี้จะได้แข็งแรงแล้วก็ผสมข้าวไปด้วยผักไปด้วยเน้นอะไรไปด้วยแล้วก็ยัดยัดเข้าไปด้วยลูกจะได้แบบมีพละกำลังแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเนาะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งปลาร้าน้ำพริกไตปลาสตอครีมทาหน้าทักมาหาเบลที่ไลน์ที่เบลแปะลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ